เราจะมาเล่นแมปเฟฟตอนที่สอง
ตำรวจ ตำรวจตำรวจ
แมปเฟฟตอนที่สอง ทุกคน เฟฟ นี่นะตอนที่สองตอนแรกผมยอมแพ้มันไป เพราะว่าตอนตอนนี้ผมมีแฉลงอะแฉลงไอ้เฟฟแกอยู่ไหน โกดังล้างหรือเปล่า มันไม่อยู่ มันจะออกมาตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะรอ มันใกล้มืดแล้ว มันจะมาอยู่ตรงถนนนะ เฟฟตอนที่สอง ที่ผมหายไปนานก็ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าผมคิดอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดี ผมจะวิ่งไปทั่วเมืองหาไอ้เฟฟ ไม่มีคนในแมปนี้เลย มาแล้ว มาแล้ว อย่าให้มันกินหัวคุณได้ไม่งั้นเลือดคุณจะลดแบบนี้ อืม ก็สนุกดีนะครับนี่แรงเลโก้เกมโรบอกเลโก้ เลโก้เฮ้ยนั่นเฟฟเฟฟมานี่ มาหน่อยมานี่หน่อย เดี๋ยวมาดูเฟฟ นี่คือเฟฟนะครับทุกคน ไอ้เฟฟมึงมานี่หน่อย เฮ้ย ไปไหนแกน่ะไปไหนไปไหนรอด นี่คือโหมดกลางคืนนะครับมีเฟซด้วย เดี๋ยวคราวหลังผมจะชวนน้องผมมาเล่นเพราะว่านี่มีไม้ชะแลงด้วย ไม่รู้ว่าน้องผมจะเล่นหรือเปล่า ไม่ดิ มา เดี๋ยวผมจะหาก่อน ขนาดมีอาวุธนะเนี่ย เด็ก ยอมรับความตายสิ มันลุมมันเป็นหมาหมู่อะครับ น่าจะ ดีนะที่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่มัน ไม่อยู่ในบ้านเรา เก็บเฟซ มาหาฉันฉันมีไม้แฉลงด้วยจะจะแฉลงแก สามร้อย subscribe ก็จะถึงสี่ร้อยแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามด้วย เพื่อยอดดูของผมจะได้มุ่งไปสู่ หนึ่งพัน sub แล้วผมจะแจกเสื้ออะไร เฮ้ยเช้าแล้วทุกคน เช้าแล้ว เว็บ ไม่ได้หรอก แล้วผมนะทุกคน ถ้าแบบนี้มันมีอาวุธเลยน้องอยากจะมาเล่นกับพี่ไหม ไม่ สนุกโหดนะ ตีสัตว์ประหลาดตายมันไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาเฟฟนั่นไงไอ้เฟฟ มันอยู่นั่น ทุกคน โอ้ มันติดบั๊กอยู่นะครับเฟฟผม เดี๋ยวผมไปฆ่าเฟฟตรงถนนดีกว่า เฮ้ยมีเพื่อนแล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมไปจัดการเฟฟก่อนนะมีคนมาเล่นด้วย อืม ร่วมมือกันทุกคนคนนั้นตายไปแล้ว มาเดี๋ยวผมตีตีนด้วยด้วยนะ เขาปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านได้ด้วย โอ้หัก เขาจะติดอยู่ตรงนั้นตลอดกาลไหมเอาไงกระโดดลงมาไม่ตายนะครับ ไหนผมจะไปกำจัดเฟฟ โอ้โหเขามีค้อนตอกตะปูด้วยครับทุกคน ผมจะผจญภัยนะผมไม่มีบ้านนะครับ นี่ไงไอ้เฟฟ เขาก็ไม่มาช่วยผมจัดการเฟฟนะ เปิดหน่อย เตียง ไม่มีของเลยในบ้านนี้เลย คลิปนี้เป็นคลิปยาวคำเตือนนะครับ ผมต้องหาของ แต่ไม่มี เฮ้ยมีของมีของ เก็บเงินด้วย เก็บเงิน เก็บแฉลงมาเพิ่ม เออ โอเคมาเข้าเรื่องกันต่อนะ อยู่ไหน แต่ผม โอเค ผมจะไปบ้านไหนดี เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอเค ไม่ต้องห่วงหรอกผมจะพาไป ยังไงอีเฟฟ เฮ้ยเขาไม่ปืนด้วยเหรอ ผมแค่แสดงเองเขามีปืนด้วยเหรอ มีค้อนอยู่ เปิดประตู ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ บักไปพังเลยนะ โอ้ โจมตีโจมตีโจมตี ตัวเซฟอะ จะเข้าไปโจมตีเขาด้วย เขาล็อกบ้านอย่างดีเลยนะครับทุกคน ต้องจะรอพรุ่งนี้ก่อนนะค่อย ผมว่าจะรีเลือดได้ โอเค เซฟจะมา บุกบ้าน เดี๋ยวผมรอจนเช้า ไปได้อันนี้คือตะเกียง นี่ไง อืม ตะเกียงเกียงอะไรวะ
เออได้จะลง
โอ้โห บอส บอสมาแล้วทุกคน มีบอสด้วยตัวบังเริ่มเลย พวกเรามาตั้งเยอะ เอียด คือ ใจเย็นครับทุกคน เปิดหายไปไหนก็ไม่รู้ เปิดไฟด้วยนะเกิดที่บ้านผม นี่ไงชะแลงชะแลงเก็บชะแลงมาก่อน มันมีสองทาง นี่ไงมีอะไรอยู่ด้วยค้อน ค้อนสามารถตีเฟกได้ไหม เฮ้ยจะเช้าแล้ว ยังไงเจ้าเฟกตัว มันอยู่ในตัว มันยังจะได้อีก นี่มานี่เอาหายไปแล้ว ตอนคืนกำลังจะมีบอสนะ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ออกก่อน